สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ กับคุณครูบัญชา จันทร์ผานะครับ วันนี้นะครับครูจะสอนเรื่องนะครับ การหามุมภายในสามเหลี่ยมนะครับ การหามุมภายในสามเหลี่ยมนั้น ลูกต้องรู้จักคุณสมบัติของสามเหลี่ยมก่อน ฟังไว้นะฮะมีอะไรเลคเชอร์ไว้เลยนะครับ ผลรวมมุมภายในสามเหลี่ยมจะมีค่าเท่ากับ 180 องศานะครับ ลูกจำตรงนี้ไว้เลยนะครับ ลูกจำตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับ ตัวที่ครูขีดไว้นะครับ สามเหลี่ยมเท่ากับ 180 องศานะครับ ดังนั้นจากโจทย์ข้อที่ 1 เขาบอกว่ากำหนดสามเหลี่ยม ABC ดังรูปกอไก่จงหาค่า x นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่ารูปนะครับกอไก่เนี้ยผลรวมภายในผลรวมมุมภายในนะครับ จะต้องมีค่าเท่ากับ 180 องศานะครับ ดังนั้นลูกก็จะได้ว่านะครับ x บวก 2x บวก 3x จะต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ 180 องศาใช่ไหมครับ x บวก 2x บวก 3x มีค่าเป็น 6x เท่ากับ 180 องศานะครับ หลังจากนั้นลูกต้องการหาค่า x นะครับ ย้าย 6 จากคูณไปหารนะครับ ก็จะเป็น 180 องศาหารด้วย 6 นะครับ ตัดกันได้นะครับตัดได้ 6 38 ใช่ไหมครับคำตอบสุดท้ายของมันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับลูก x เท่ากับนะครับ30 องศานะครับ หลังจากนั้นลูกได้ x เท่ากับ 30 องศาแล้ว ลูกมาเช็คคำตอบก่อนว่า เมื่อเอา x มาแทนในแต่ละมุมนะครับ แต่ละมุมที่อยู่ในสามเหลี่ยม ABC นะครับ เมื่อแทนเข้าไปแล้วนะครับ มันจะต้องมีค่าเท่ากับ 180 องศาเท่านั้นถึงจะถูกต้องนะครับ มาดูมุม B ครับ มุม B เท่ากับเท่าไหร่ลูก 30 องศา มุม C เท่ากับเท่าไหร่ครับ 60 องศานะครับ มุม A เท่ากับ 90 องศานะครับ เราก็จะสังเกตได้เลยว่านะครับ มุม A บวกมุม B บวกมุม C จะต้องเท่ากับ 180 องศาเท่านั้นA เราได้มาแล้วใช่ไหมลูก A ได้เท่าไหร่ครับ A ได้ 90 นะครับ องศา B ได้เท่าไหร่ครับ 30 องศา C ได้เท่าไหร่ครับ 60 องศานะครับจะต้องมีค่าเท่ากับ 180 ฝั่งซ้ายเท่าไหร่ครับ 90 บวก 30 บวก 60 เป็น 180 องศาเท่ากับ 180 องศา อ้าว เท่ากันนะครับ พอเท่ากันแสดงว่านะครับคำตอบที่เราหามาถูกหรือผิดครับ ถูกต้องนะครับ แสดงว่า x ของครูก็จะมีค่าเท่ากับ 30 องศานะครับ เห็นไหมครับ การหาภายในสามเหลี่ยมนะครับ การหามุมภายในสามเหลี่ยมไม่ยากเลยนะครับ ไว้ติดตามคลิปถัดไปนะครับ ว่าคลิปถัดไปจะเป็นอะไรต่อนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ